สวัสดีครับสวัสดีครับพบกับเราช่องพลายป๋องกับควาญเอกนะครับผม วันนี้ก็ มีคิวครับมีคิว ไม่ได้คิวช้างนะคิวต่อสัญญานะครับผม ต่อสัญญายื่นเอกสารต่อสัญญาพี่ป๋องกับพี่เอกสิทธิ์นะครับผม ก็ ก็เลยจะเอา ช้าง กลับไปอยู่ศูนย์นะครับถอยทอง นี่ก็ล้างจะขึ้นรถพี่เอกสิทธิ์ก็ขึ้นรถแล้วนะครับนี่ ขึ้นรถเรียบร้อยพี่ป๋องก็จะขึ้น ต่อ เจ้าทองก็อยู่บ้านต่อไปนะครับผม
โอ้ย
บุญนะปองบุญนะเมนะ ปองบุญนะ หมุน หมุนมา หมุนเงี้ยทุ่งทองมันก็เหยียบสายดิ ปองเอ้ย ทุ่งทองนี่จอมเหยียบสายเลยนะเหยียบสายยางให้สายยางหลุดออกจากก๊อกนะครับ เปลี่ยนนะ เปลี่ยนนะเปลี่ยนนะ หมุน อ้าว ให้มี กิจกรรมร่วมกันหน่อยตั้งแต่มายังไม่มีกิจกรรมร่วมกันเลยนะครับ ก็ รักกลมเกลียวกันเหมือนเดิม สองลุงหลาน ไอ้ปุดปุดทรายตัว ของ ท้องหิว ก็ย่านี่ก็ใส่ปุ๋ยไว้นะครับปุ๋ยเคมีปองเอ้ยปะ เป็นหญ้าขนนะผม ถุงทองก็เริ่มอ้วนขึ้นแล้วนะครับเริ่มอ้วนขึ้นแล้วเริ่มบึกบึนขึ้นแล้วนะครับผม ก็ขอบคุณแม่ๆนะครับที่ สนับสนุน ซื้อ อาผลไม้ มาให้เจ้าทอง ดูดูเขาทำดูเขาทำเขาทูทูลุงเขานะผม นี่ดูทูลุงแหม ถูลุงนะครับผม พี่ป๋องก็หิวน้ำ ต้องการสายยางจากควานโมนะครับดูวิธีการ ส่งสื่อสารว่าต้องการกินน้ำก็ยกมือยกงวงขึ้นนะครับผม เพื่อจะให้ควานโมส่งให้กับมือนะครับผม นี่ไม่ได้ทำไม่ได้สั่งนะครับเขาทำเองนะครับผมเขา ทำให้เรารู้ว่าเราเขาหิวน้ำนะครับผม ถุงทองก็อยู่กับผมตอนจนเข้าพรรษานะครับเพราะว่าช่วงนี้ มีงานก็กลัวไม่มีใครดูแลที่นั่นนะครับก็เลยต้องเอามา เมื่อมาตั้งแต่ควานโมบวชก็เอามาอยู่บ้านนะครับ อีกอย่างหนึ่งก็ อยากเลี้ยงให้อ้วนนะครับผม ดูความซนของเขาหมุนไปหมุนมานะครับไม่นิ่งครับ ฟองทูแล้ว ใส่ยางใส่ยาง ชูงวงนี่ไม่ใช่อะไรขอสายยางกินดื่มน้ำนะผม ควานโมก็ยังฉีดเจ้าทองอยู่ เจ้าทองก็ถูพี่ป๋องนะครับ น่ารักนะครับคู่นี้ถ้าได้อาบน้ำด้วยกันนะครับ ก็จะเห็นว่าเจ้าทองก็จะถูเอาพี่ป๋องเป็น เป็นไม้เก่านะครับผม ทองถอย เหยียบสายทอง ไปเพอะตื้อซะนะ นี่นะครับมันก็ ขอสยางดื่มน้ำนะครับผม ทองถอยเหยียบสายทอง ทอง ดูก็ระหว่างกินน้ำก็ดูท่า ท่าดื่มของพี่ป๋อง นี่ ดู อ๋อ ชิวๆไปเลยนะครับนี่ ชิวๆเลยงานนี้ ระหว่างกินก็ถูเสาไปด้วยนะครับเพื่อให้ขี้ไคลออก เก็บบนถอยปองถอย ถูละปองถู ถู ถู เดินหน้าไป ปองเดินหน้าไป ชิดถู ถูให้ตัวหนังสือออกนะครับผม ไม่งั้นไม่ได้มันขี้เหร่นะครับผม เวลาอยู่ตามบ้านตามอะไรกันโอ้ดูมันลายๆกันไม่รู้ครับ
โอ้ย โอ้ย
ปองถอยมึงจะเดินไปไหนฮะ ถอย ถอย มันขัดคำสั่งนะครับเดี๋ยวมันต้องโดนถอยถอย ถอยมึงเดินไปไหนถอย สอยตะปูนี่ว่านี่เจ๋งตรงซื้อเจ๋ง ถูปองถู ถูเร็ว อันนี้ก็ขวางไอ้ตัวเล็กนี่ขวางครับไม่ให้ถู เดี๋ยวผมถูให้เขาว่า เดี๋ยวฉีดข้างล่างหน่อยครับ ไม่เลย เดี๋ยวบน เดี๋ยว เดี๋ยวลอง ยกขยก ยกขา ตอนนี้ก็กินหญ้าอย่างเดียว เนี่ยทองยกขาทอง เดี๋ยวเดี๋ยวเหยียบสายเลยเป็นพฤติกรรมที่ไม่ดีเลยนะ ที่กระตุ้นของมือหนึ่งกระตุ้น เบอะเบอะเบอะตะมา เบอะตะมาสัน มาได้ ลองถอยลองถอย ถอย ชิดถูแล้ว ย่อยเจ็บนี่เลยนะสาร ชิดถู ถูแล้ว ถู เล่นเล่นอยู่นะเดี๋ยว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  อันนี้ก็ขวางครับ ขวางทุก วิธีทางเจ้าทอง ก็ไม่ทราบเหมือนกันนะไม่ต้องใส่ตัวซื้ออะไรเต็มไปหมดมันมันดูสกปรกนะผม ถูปองถูแล้วถู นี่ต้องให้ ลบรอยด้วยตัวเองนะผม เพราะลำพังคนขัดลำบากนะครับมันติดนานนะครับ ตรงก็ต้องถ่ายน้ำก็ต้องฉีดน้ำก็วุ่นวายนิดนึง โอ้ยปองอะทองจองครับ ส่วนมากนะครับสำหรับเจ้าทองนี้ ถ้าช้าง ตัวใหญ่ใจไม่เย็นพอนี้ทำเลยนะครับผม เราจะต้องผูกก่อนนะครับเดี๋ยว ตื่นรถนะเจ้าทอง เจ้าทองเราค่อนข้างจะขี้ตื่นขี้กลัว เสร็จผูกกับถุงทองนะแต่ แต่ ผูกหน่อยถือกล้อง ผูกท้องนะผูกถือกล้องอยู่ อยากไปกับเขาเลยเจ้าทอง เข้าพรรษาก่อนนะครับค่อยเอาไป ให้หมดงานก่อนนะครับผม ถ้ามีงานอยู่มันก็ลำบากเรื่องคนดูแลเวลาออกงานนะผม โซ่บิดจะขาดแล้ว ตัวมุนเลยตัวมุนแล้วแน่พอ เห็นตัวมุนไหม เอาไว้ไหนวะ ไม่ยอนามูล
Bao nhiêu mù rồi mới đấy?
ฮะ
Bao nhiêu mù rồi mới đấy?
เออบ้าในมูลเหรอแต่
Mà bóng này.
อืม
Mai sai là bóng nó mà không có cái bóng này.
ตราดอยู่ปะ เอาไว้ไหนเนาะตัวมุน
ก่อน ก่อนไปมันเปลี่ยน
หืม อืม
เอ้า
แย่งอ้อยพี่ป๋อง โอเคนะครับไว้เจอกันใหม่คลิปหน้านะครับสวัสดีครับ